เลือกสรัลรัศมิ์ก็คือได้สิระคืนมาค่ะ
โอ้เปิดตัวชัดเจนเลยว่าจะเป็นตัวแทนของสามีมีเงาสามีอยู่ข้างหลังอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็คนหลักสี่ตอนนี้เนี่ยจตุจักรนะคะที่ลงพื้นที่เนี่ยเขาเสียดายคุณสิระมากในพื้นที่เนี่ยถ้าจะถามว่าชาวบ้านคุ้นเคยกับหลีไหม อันนี้ก็คือเราเจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับพี่สิระเนี่ยเขา ด้วยความที่มีภารกิจในสภาและนอกสภาเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายด้วยต้องเดินทางไปรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องในพื้นที่เนี่ยมันเป็นส่วนของที่หลีดูแลอยู่แล้วค่ะ
เยอะอืม คือเรียกว่าถ้าความใกล้ชิดกับคนในชุมชนการเข้าใจสภาพปัญหาพื้นที่
ใช่
ไม่แพ้คุณสิระแน่นอนเพราะทำงานในเชิงพื้นที่ด้วยกันมาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ เรื่องปัญหา ที่ประชาชนพบอยู่ทุกวันนะคะเรื่องปากท้องเรื่อง สวัสดิการของประชาชนนะคะอันนี้ก็อยากจะให้ เรื่องค่าครองชีพที่แบบ ทำให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองอันนี้ค่ะคือเราก็ต้องการทุกคนต้องการผลักดันตัวนี้นะคะแต่มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะแต่การ ที่ เราเป็นสส ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยนะคะเราทำงานใกล้ชิดกับประชาชนไว้ก่อนนะคะส่วนการผลักดันกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นอาจจะเป็นนโยบายพรรคแล้วเราก็เป็นคนสนับสนุนนะคะหลายๆอย่างนะคะแต่ว่ายังไงเราว่าสสเนี่ยต้องไม่ทิ้งพื้นที่ต้องไม่ทิ้งประชาชนนะคะต้องเป็นอะไรที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็คอยก็ อย่างที่คุณเพชรพูดเราก็ เห็นด้วยนะคะค่ะก็ต้องควบคู่ทั้งสองด้านแต่ว่า
ก็ต้องควบคู่ทั้งสองด้าน ครับ
ก็เหมือนเป็นตัวกลางให้ประชาชนในการประสานงานต่างๆอย่างประชาชนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าต้องมีปัญหาอย่างเงี้ยต้องติดต่อใครต้องทำยังไงเขาก็ถ้าสมมุติเราเป็นสสที่ประชาชนเขานึกถึงเป็นคนแรกนะคะเขาก็จะโทรหาเราโทรหาทีมงานว่าเออมีปัญหาแบบเนี้ยเขาต้องทำยังไงนะคะเราก็ประสานงานต่อหรืออันไหนที่เราต้องทำได้เดี๋ยวนั้นเราก็ทำเลยนะคะอันเนี้ย
ครับ ครับผล
ก็จะทำให้เขามีความอุ่นใจนะคะว่าว่าเขาไม่ทอดไม่โดนทอดทิ้งแล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถจะแก้ปัญหาให้เขาได้ก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็เป็น
ครับ
เป็นคู่ที่ดูแลประชาชนด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้เป็นงานของคนใดคนหนึ่งค่ะ
ครับคุณสรัลรัศมิ์คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะสะท้อนผล เป็นการชิมลางเป็นการทดสอบวัดใจคนกรุงเทพก่อนการเลือกตั้งระดับชาติไหม
อันนี้ก็มันก็น่าจะมีส่วนบ้างนะคะแต่ยังไงก็การเลือกตั้งของของคนหลักสี่นะคะอันนี้เป็นของเป็นเป็นเป็นเรื่องของคนหลักสี่เป็นหลักนะคะในตอนนี้นะคะ